เล่มที่ 5 คำถามที่ 1 การเพิกถอนการฉ้อฉลจะต้องเป็นกรณีที่ลูกหนี้ทำนิติกรรมลงภายหลังจากที่มีการผิดนัดชำระหนี้แล้วหรือไม่ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4196/2563 วินิจฉัยว่า จำเลยที่ 1 ทำสัญญาค้ำประกันการชำระหนี้ไว้กับโจทก์ โดยยินยอมรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมกับบริษัทลอลิง บริษัทสอเสือ และบริษัทกอไก่ ซึ่งเป็นลูกหนี้ชั้นต้นที่ไปขอสินเชื่อจากโจทก์ ก็ย่อมถือได้ว่าจำเลยที่ 1 มีฐานะเป็นลูกหนี้โจทก์แล้ว เนื่องจากจำเลยที่ 1 ย่อมมีความผูกพันต้องชำระหนี้แก่โจทก์ตามสัญญาค้ำประกัน ประกอบกับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 237 มิได้บัญญัติว่าการที่เจ้าหนี้จะร้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมใดๆ ซึ่งลูกหนี้ได้กระทำลง ทั้งรู้อยู่ว่าเป็นทางให้โจทก์ผู้เป็นเจ้าหนี้เสียเปรียบนั้น จะต้องเป็นกรณีที่ลูกหนี้ได้กระทำลงภายหลังจากลูกหนี้ชั้นต้นผิดนัดชำระหนี้แล้วแต่ประการใด ดังนั้นหากจำเลยที่ 1 ในฐานะลูกหนี้ผู้ค้ำประกัน ได้กระทำนิติกรรมใดๆ ทั้งรู้อยู่ว่าจะเป็นทางให้โจทก์ผู้เป็นเจ้าหนี้เสียเปรียบ โจทก์ก็ย่อมใช้สิทธิเพิกถอนนิติกรรมนั้นเสียได้ คำถามที่ 2 การจดทะเบียนซื้อขายที่ดินครั้งแรก ศาลพิพากษาว่าตกเป็นโมฆกรรม การซื้อขายในครั้งหลัง คู่สัญญาจะตกลงกันให้ถือเอาการจดทะเบียนซื้อขายครั้งแรก เป็นการจดทะเบียนซื้อขายในครั้งหลังได้หรือไม่ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2405/2564 วินิจฉัยว่า การจดทะเบียนซื้อขายที่ดินระหว่างโจทก์กับธ.ธงครั้งแรก ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วว่าเป็นโมฆียกรรม และโจทก์บอกล้างแล้วตกเป็นโมฆกรรม โจทก์ไม่อาจอ้างการให้สัตยาบันแก่กันได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 172 การซื้อขายในครั้งหลังที่โจทก์อ้างว่าตกลงกันให้ถือเอาการจดทะเบียนซื้อขายครั้งแรก เป็นการจดทะเบียนซื้อขายในครั้งหลังจึงทำไม่ได้ มีผลเท่ากับว่าไม่มีการจดทะเบียนซื้อขายที่ดินรวมถึงที่ดินพิพาทระหว่างโจทก์กับธ.ธง ข้อตกลงกันระหว่างโจทก์กับธ.ธงภายหลังจากที่ศาลมีคำพิพากษาว่า ทั้งสองฝ่ายตกลงกันที่จะไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาล เป็นเพียงข้อตกลงระหว่างคู่กรณี แต่ไม่อาจจะตกลงกันให้นิติกรรมที่มีคำพิพากษาว่าเป็นโมฆะแล้ว กลับเป็นนิติกรรมที่สมบูรณ์ขึ้นมาได้ นอกเสียจากมีการทำนิติกรรมและจดทะเบียนกันขึ้นใหม่ คำถามที่ 3 บุคคลหลายคนเป็นผู้ค้ำประกันในหนี้รายเดียวกัน ผู้ค้ำประกันคนหนึ่งชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้แทนลูกหนี้แล้ว จะไล่เบี้ยผู้ค้ำประกันอีกคนหนึ่งได้หรือไม่ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4337/2564 วินิจฉัยว่า โจทก์และจำเลยต่างเป็นผู้ค้ำประกันปอปลา ลูกหนี้ ต่อธนาคารกไก่ ซึ่งเป็นกรณีที่บุคคลหลายคนยอมตนเข้าเป็นผู้ค้ำประกันในหนี้รายเดียวกัน โจทก์และจำเลยจึงต้องรับผิดต่อธนาคารกไก่อย่างลูกหนี้ร่วมกัน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 682 วรรค 2 เมื่อโจทก์เข้าใช้หนี้แก่ธนาคารกไก่แทนปอปลาแล้ว โจทก์ย่อมเข้ารับช่วงสิทธิ์ของธนาคารกไก่ด้วยอำนาจกฎหมาย ไล่เบี้ยเอาแก่จำเลยได้ตามส่วนเท่าๆกัน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 229 อนุมาตรา 3 และมาตรา 296 โจทก์จึงมีสิทธิไล่เบี้ยเอาแก่จำเลยเพื่อต้นเงินและดอกเบี้ยทันทีที่ได้ชำระเงิน หาใช่มีสิทธิคิดดอกเบี้ยเมื่อโจทก์ทวงถามและจำเลยผิดนัดชำระหนี้ไม่ คำถามที่ 4 คำมั่นจะให้เช่ามีผลผูกพันผู้รับโอนกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ที่เช่าหรือไม่ ธงคำตอบ คำมั่นจะให้เช่าเป็นข้อตกลงต่างหากนอกเหนือจากสัญญาเช่า จึงเป็นเพียงบุคคลสิทธิ์ ซึ่งโดยผลของกฎหมายไม่มีผลผูกพันโจทก์ผู้รับโอนกรรมสิทธิ์ในตึกแถวที่เช่า ซึ่งไม่ได้ตกลงตามข้อตกลงดังกล่าวกับจำเลยแต่ประการใด คำถามที่ 5 ผู้กู้แจ้งความจำนงว่าจะนำเงินกู้ยืมไปใช้ในครัวเรือน แต่กลับนำไปใช้ในเรื่องอื่น โดยที่สัญญากู้ยืมเงินไม่ปรากฏว่ามีการระบุว่าต้องแจ้งว่าจะนำเงินที่กู้ยืมไปให้บุคคลใด เป็นความผิดฐานฉ้อโกงหรือไม่ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4362/2563 วินิจฉัยว่า โจทก์มีวัตถุประสงค์ให้บุคคลภายนอกที่อยู่ในหลักเกณฑ์ของโจทก์สามารถกู้ยืมเงินโดยคิดค่าตอบแทนเป็นดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 36 ต่อปี มีลักษณะคล้ายธนาคาร การที่จำเลยทั้งสองทำสัญญากู้ยืมเงินจากโจทก์ตามสำเนาหนังสือสัญญากู้ยืมเงินแบบผ่อนชำระรายเดือน จึงเป็นการยืมใช้สิ้นเปลืองตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 650 และมาตรา 653 สัญญากู้ยืมดังกล่าวจึงเป็นสัญญาในทางแพ่ง แม้ต่อมาจำเลยทั้งสองไม่สามารถชำระดอกเบี้ยและต้นเงินแก่โจทก์ก็เป็นเรื่องการผิดสัญญาทางแพ่งเท่านั้น โจทก์ย่อมมีสิทธิเรียกให้จำเลยทั้งสองชำระหนี้ต้นเงินและดอกเบี้ยได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 194 และ 113 การจะฟังว่าจำเลยทั้งสองฉ้อโกงหรือไม่ ข้อเท็จจริงต้องได้ความตามจำเลยทั้งสองว่ามีเจตนาทุจริตมาตั้งแต่แรก หลอกลวงโจทก์ด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้ง โจทก์ในฐานะผู้ให้กู้ยืมมีหน้าที่ต้องระมัดระวังอยู่แล้วว่าจำเลยทั้งสองมีคุณสมบัติเข้าหลักเกณฑ์ในการปล่อยสินเชื่อหรือไม่ โจทก์ประกอบธุรกิจมีลักษณะเช่นเดียวกับธนาคาร เชื่อว่าก่อนที่จะอนุมัติสินเชื่อให้แก่จำเลยทั้งสอง โจทก์ต้องมีหน้าที่วิเคราะห์สินเชื่อของจำเลยทั้งสองว่ามีความสามารถในการชำระหนี้หรือไม่ นอกจากนี้สัญญากู้ยืมเงินแบบผ่อนชำระรายเดือนก็ไม่ปรากฏว่ามีการระบุว่าจำเลยทั้งสองต้องแจ้งแก่โจทก์ว่าจะนำเงินที่กู้ยืมไปใช้อย่างไรหรือให้บุคคลใด ดังนั้น การที่จำเลยทั้งสองจะนำเงินไปมอบให้บุคคลใดก็ย่อมเป็นสิทธิ์ของจำเลยทั้งสอง เพราะเมื่อได้รับเงินที่กู้ยืมจากโจทก์แล้วจำเลยทั้งสองย่อมมีกรรมสิทธิ์ในเงินดังกล่าว ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 650 จำเลยทั้งสองมีเพียงหน้าที่ตามสัญญาที่ต้องชำระต้นเงินและดอกเบี้ยคืนแก่โจทก์เท่านั้น หากผิดนัดโจทก์ย่อมมีสิทธิฟ้องเรียกให้จำเลยทั้งสองชำระหนี้ได้ จำเลยทั้งสองจึงไม่มีหน้าที่ตามกฎหมายหรือตามสัญญาที่ต้องแจ้งให้แก่โจทก์ทราบว่าจำเลยทั้งสองจะนำเงินที่กู้ยืมไปให้แก่บุคคลใด อันจะถือว่าเป็นการที่ไม่แจ้งข้อความดังกล่าว อันเป็นการงดเว้นการที่จักต้องกระทำตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 59 วรรคท้าย ทั้งการที่โจทก์ให้จำเลยทั้งสองกู้ยืมเงินและจ่ายเงินให้จำเลยทั้งสอง ก็เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับหรือตามสัญญาที่มีความผูกพันที่ต้องจ่ายให้แก่จำเลยทั้งสอง การกระทำของจำเลยทั้งสองจึงไม่มีมูลเป็นความผิดฐานฉ้อโกง